มามาแล้วอสังหาริมทรัพย์100ล้านวันนี้ทีมงานทนายรัชชานนท์ลงพื้นที่ชี้หมายอสังหาริมทรัพย์ที่ตั้งอยู่ครับผมบ้านคำเจริญนะครับผมอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีครับที่ดินแปลงนี้ครับสวยงามมากครับติดถนนทางสาธารณะสองด้านครับผม ด้านหน้าครับติดถนนทางสาธารณประโยชน์นะครับผม60 เมตรกว้างยาวมากครับอย่างที่ท่านเห็นครับที่ดินแปลงนี้จำนวนครับผม12ไร่3งาน68ตารางวาครับ สุดยอดมากครับเพียงแค่ 5.5 ล้านบาทเท่านั้นมาเสิร์ฟมาตอนเต็มใจเสนอครับที่ดินแปลงนี้ห่างจากครับผมเทศบาลนะครับผมอำเภอสิรินธรเพียงแค่ 1.5 กิโลเมตรเท่านั้นครับโลเดียวครับผมห่างจากที่ว่าการอำเภอสิรินธรนะครับถนนยุทธศาสตร์ระหว่างครับผมอำเภอสิรินธรช่องเม็กไปถึง พิบูลมังสาหารอุบลราชธานีที่ดินแปลงนี้สวยงามยังไงมาดูกันครับผม ที่ดินแปลงนี้ครับทีมงานเราภูมิใจนำเสนอนะครับผมเดี๋ยวจะให้พาดูทางกายภาพโดยทั่วไปเดินเข้ามาดูหมดครับนอกจากนั้นในที่ดินของเรานะครับผมหน้ากว้าง60 เมตรครับมาดูครับหน้ากว้าง60 เมตรยาวลึกขนาดไหนครับ มาครับผม นี่คือหน้าทางนะครับสาธารณประโยชน์นะครับผมจากจุดนี้เลยครับ จากจุดนี้นะครับผม ที่ดินของเราเริ่มต้นที่จุดนี้เลยครับ มาเลยครับเริ่มต้นที่จุดนี้ครับ นะครับยาวลึกไปท่านเห็นมุมนู้นครับ นะครับผมจะใช้เสาไฟฟ้าประมาณอยู่ 2-3 เสานะครับ3เสาไฟฟ้าประมาณ60 เมตรนะครับผม นี่คืออสังหาริมทรัพย์แปลงนี้มาดูทางกายภาพแล้วครับผมมาดูแนวเขต ที่ดินแปลงนี้ครับผมใกล้กับร้านตะวันอะไหล่ไฟฟ้าแอร์นะครับเป็นชุมชนทำเลขาทำเลขายทำเลทองทำเลดีมาหมุดชัดเจนครับโฉนดคุดแดงพร้อมโอนครับหลักเขตที่ดินครับผม อุบลราชธานีนะครับผมอุบลราชธานีหลักหมุดครับพร้อมนะครับนี่คือแนวเขตทั้งหมดนะครับ แนวด้านหน้าเป็นทางสาธารณะนี่คือทางกายภาพโดยทั่วไปลึกนะครับ มาครับผมที่ดินแปลงนี้สวยงามมากนะครับมีแนวเขตล้อมรั้วขอบชิดเหมาะครับเหมาะสำหรับนะครับท่านที่จะทำโกดังนะครับรีสอร์ท ห้องพักนะครับผมรวมไปถึงโรงแรมนะครับสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับในอำเภอสิรินธรแปลงนี้เราภูมิใจนำเสนอมากครับอยากให้ทุกคนมาดูอยากให้มาเห็นครับทางกายภาพนะครับผมแล้วก็เป็น ด้านหลังครับติด ทางสาธารณะที่ทางสาธารณะเข้าออกได้2ทางที่ดินแปลงนี้สวยงามปะมาดูครับมาดูหลักหมุดครับหน้าทางประมาณ60 เมตรนี่ยาวลึกขนาดไหน นี่คือ หมุดนะครับผมหน้าทางหน้ากว้างนะครับผมที่ กำลังมองหาอสังหาริมทรัพย์จำนวน 12 ไร่ 3 งาน 68 ตารางวา ที่ตั้งอยู่บ้านคำเจริญสุขอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีติดถนนทางดำครับผมสาธารณะแล้วก็ด้านหลังติดทางสาธารณะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับหน้ากว้าง 60 เมตรนะครับผมลึกประมาณ 350 เมตรครับผมที่ดินแปลงนี้อสังหาริมทรัพย์เลือกเจ้าของครับราคาเป็นเพียงแค่ตัวเลขขอบคุณครับ